ดีครับผู้วายโสครับ สวัสดีสาวอุบลครับ ไปอยู่ยโสกับอยู่อุบลครับ ฝากเพลงนี้เด้อ ช้ำรักจากอุบล เมื่อมองฟ้า หม่นคิดถึงอุบลบ้านแฟน บ่พบแม่ตาซ่อนแลนบ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งดน คิดฮอดทูนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษา นัดเจอหน้ามนแต่สาวอุบล ก็เงียบ หาย ห่างไกลควันอ่อน บ่าวยโสธร โศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานจำร้างห่างกันพี่แสนหวั่นไหว สวนพญาแทน เสียงบั้งไฟแสนกับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่แม่ช่อพักใส ความหวังบั้งไฟ ยโสธร แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยา ล่องเรือละมูลชมคูนเลืองอ่อน พาเธอเที่ยวแทนผาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร เคยเที่ยวพาโฉมอ่อนดูโค้งสีปูนเชื่อมมวลสี คราม เมื่อมองฟ้าหม่น คิดถึงอุบลยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือบ่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าฟามกลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทามเมื่อมองท้องฟ้าสีหม่นปนคราบคิดถึงโฉมงามเมืองดอกบัววาซาน ฝาก สุนทร สุนทรสุนทรพุทธด้วยนะจ๊ะวาซาน